โคตรสุดเลยครับเพื่อนๆพี่แกเอาเครื่อง Ferrari V แปด มาใส่รถมอเตอร์ไซค์ครับ ทุกคนครับ คืนนี้ผมมีเรื่องโคตรพีคมาเล่าให้ฟัง บอกเลยว่า ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึง มันเกิดขึ้นจริงแล้ว เรื่องมันมีอยู่ว่ามีช่างแต่งรถชาวอเมริกันคนหนึ่ง ชื่อแม็กฮาซาน แกเป็นคนแบบว่าไอเดียสุดโต่งมากครับเพื่อนๆ และผลงานล่าสุดของแกก็คือมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ HF สามห้าห้า ดูรูปดีๆนะครับ ไม่ใช่ภาพ Photoshop ไม่ได้ตัดต่อแน่นอน พี่แม็กแกเอาเครื่องยนต์ V แปด ขนาด สามจุดห้า ลิตร ของ Ferrari F สามห้าห้า มายัดใส่มอเตอร์ไซค์ที่แกสร้างขึ้นเองกับมือครับ คือมันบ้าไปแล้วจริงๆ ไอ้เครื่อง V แปด ตัวเนี้ย มันเคยเป็นหัวใจหลัก ของรถสปอร์ต Ferrari ยุค เก้าสิบ เลยนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อย ตัว และที่สำคัญคือมันลากรอบได้เกือบ หมื่น รอบต่อนาที ลองนึกภาพเสียงคำรามของมัน ตอนที่อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ดูสิครับเพื่อน แค่คิดก็ขนลุกแล้วนะครับเพื่อนๆ สุดจัดประหลัดบอก แน่นอนว่ารถมันต้องหนักขึ้นเป็นธรรมดา ตัวรถเปล่าๆ ก็หนัก สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมแล้ว นี่ขนาดไม่มีเฟรมรถนะครับเพื่อน ใช่ครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้พูดผิด รถคันนี้ไม่มีเฟรมจากโรงงานเลย แต่ทุกชิ้นส่วนถูกยึดติดกับเครื่องยนต์โดยตรง โคตรล้ำเลยครับ พี่แกยังจัดเต็มด้วยการทำตัวถังทั้งหมดจากคาร์บอนไฟเบอร์ ตั้งแต่ชุดแฟริง ท่อไอเสีย ไปจนถึงระบบปีกแอโรไดนามิก ทุกอย่างทำมือทั้งหมดครับ เรียกได้ว่าเป็นงานคราฟต์ระดับเทพจริงๆ ถึงรถจะหนักแต่พละกำลังบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ อัตรากำลังต่อน้ำหนักของมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด แรงม้าต่อน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งถ้าเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อาร์ หนึ่งจุดศูนย์สอง แรงม้าต่อกิโลกรัม เจ้า HF สามห้าห้า คันนี้ แรงกว่าแบบขาดลอยเลยครับ บอกได้คำเดียวว่า นี่คือมอเตอร์ไซค์ V แปด ที่ทรงพลังที่สุดแล้วล่ะครับเพื่อน แม็กฮาซานบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้ทำมาขายนะครับ มันเป็นแค่งานศิลปะชิ้นหนึ่ง ที่แกสร้างขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ว่า ผมสร้างมันขึ้นมาได้ แล้วคุณล่ะ กล้าขี่มันไหม ตอนนี้ในเว็บของพี่แก ก็ยังขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการพัฒนา แต่ดูจากภาพแล้ว บอกเลยว่ามันพร้อมออกไปซิ่งแล้วครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของพี่แกและผลงานของพี่แก โคตรเดือดเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดยังไงกับมอเตอร์ไซค์คันนี้บ้าง ถ้ามีโอกาสได้ขี่จะกล้าขี่ไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อน สวัสดีครับ